5 โรคที่มักพบในผู้สูงวัย และวิธีป้องกันเบื้องต้น คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายถึงเปลี่ยนแปลงไปง่าย และบางครั้งโรคเล็กๆ กลับส่งผลใหญ่ได้ เมื่อร่างกายเข้าสู่วัยสูงอายุ ระบบต่างๆ จะเริ่มทำงานช้าลง และภูมิต้านทานลดลงทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังได้ง่าย โรคบางชนิดอาจไม่แสดงอาการชัดเจนในระยะแรก แต่สามารถค่อยๆทำร้ายสุขภาพได้ การเข้าใจโรคที่มักเกิดกับผู้สูงวัย และรู้วิธีป้องกันเบื้องต้น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีชีวิตยืนยาว สุขภาพดี และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าได้ ในบทความนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ 5 โรคที่พบได้บ่อยในผู้สูงวัย พร้อมเคล็ดลับง่ายๆ ในการป้องกัน เพื่อให้คุณสามารถดูแลตัวเองได้ถูกวิธี และมีความสุขในทุกวัน มาเริ่มกันที่ 1. โรคความดันโลหิตสูง เสี่ยงเงียบที่ต้องจับตามอง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายถึงเปลี่ยนแปลงไปง่าย และบางครั้งโรคเล็กๆ กลับส่งผลใหญ่ได้ เมื่อร่างกายเข้าสู่วัยสูงอายุ ระบบต่างๆ จะเริ่มทำงานช้าลง และภูมิต้านทานลดลงทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังได้ง่าย โรคบางชนิดอาจไม่แสดงอาการชัดเจนในระยะแรก แต่สามารถค่อยๆทำร้ายสุขภาพได้ การเข้าใจโรคที่มักเกิดกับผู้สูงวัย และรู้วิธีป้องกันเบื้องต้น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีชีวิตยืนยาว สุขภาพดี และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าได้ ในบทความนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ 5 โรคที่พบได้บ่อยในผู้สูงวัย พร้อมเคล็ดลับง่ายๆในการป้องกัน เพื่อให้คุณสามารถดูแลตัวเองได้ถูกวิธี และมีความสุขในทุกวัน มาเริ่มกันที่ 1. โรคความดันโลหิตสูง เสี่ยงเงียบที่ต้องจับตามอง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมหลายคนในวัยสูงอายุ ถึงไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีความดันโลหิตสูง ทั้งที่มันอาจเป็นภัยเงียบต่อหัวใจและสมองของเรา โรคความดันโลหิตสูงหรือ hypertension เป็นโรคเรื้อรังที่เกิดขึ้นเมื่อแรงดันเลือดในหลอดเลือดสูงกว่าปกติอย่างต่อเนื่อง ความน่ากลัวของโรคนี้คือเงียบ บางคนอาจไม่รู้ตัวจนกระทั่งเกิดอาการแทรกซ้อน เช่น หัวใจวาย เส้นเลือดในสมองแตก หรือตาบอด ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตอย่างมาก สัญญาณเตือนเบื้องต้น แม้ความดันโลหิตสูงจะไม่แสดงอาการชัดเจน แต่บางครั้งอาจมีอาการเล็กๆ เช่น ปวดศีรษะตอนเช้า เวียนหัวหรือมึนงง ใจสั่นหรือเหนื่อยง่ายกว่าปกติ แต่บางครั้งผู้สูงอายุก็ไม่รู้สึกอะไรเลย การตรวจความดันโลหิตเป็นประจำจึงสำคัญที่สุด วิธีป้องกันและดูแลตัวเอง ลดการทานเค็มและไขมันสูง อาหารรสเค็มจัดหรืออาหารทอดมากๆ จะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ควรเลือกอาหารรสอ่อน ผักผลไม้ และธัญพืชไม่ขัดสี ออกกำลังกายเบาๆ การเดินวันละ 20-30 นาที หรือการยืดเหยียดง่ายๆ ช่วยให้หัวใจแข็งแรงและควบคุมความดันได้ดี งดบุหรี่และจำกัดแอลกอฮอล์ ทั้งสองอย่างทำให้หลอดเลือดตีบ และเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ ตรวจสุขภาพเป็นประจำ แนะนำให้ตรวจความดันโลหิตทุก 3-6 เดือน หรือบ่อยกว่านั้นถ้าแพทย์แนะนำ กำลังใจสำหรับผู้สูงอายุ อย่ากลัวการตรวจสุขภาพ เพราะการรู้ก่อนย่อมดีกว่าการรอให้เกิดปัญหาใหญ่ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพียงเล็กน้อย ก็สามารถลดความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงได้ ทำให้เรายืนยาวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 2. โรคเบาหวาน ควบคุมก่อนสายเกินไป คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งร่างกายเริ่มเปลี่ยนไป โดยที่เราไม่ทันสังเกต บางวันเหนื่อยง่าย หรือปัสสาวะบ่อยโดยไม่ทราบสาเหตุ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเล็กๆ ของโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นโรคที่พบได้บ่อยในผู้สูงวัย โดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นเบาหวาน หรือมีน้ำหนักตัวเกิน โรคเบาหวานเกิดจากร่างกายไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างเหมาะสม น้ำตาลที่สูงเกินไป จะไปทำลายหลอดเลือดและอวัยวะสำคัญ เช่นหัวใจ ไต ตา และเส้นประสาท หากไม่ดูแลตั้งแต่ต้น โรคเล็กๆ นี้อาจก้าวสู่ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ แต่ข่าวดีคือ เราสามารถป้องกันและควบคุมโรคเบาหวานได้ด้วยวิธีง่ายๆ ที่เริ่มได้ทุกวัน 1. อาหารที่เหมาะสม การเลือกอาหารที่สมดุลเป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมน้ำตาล เลือกทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่น ผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี และลดอาหารหวานและแป้งขัดขาว การรับประทานอาหารทีละน้อยแต่บ่อยครั้ง ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ ไม่พุ่งสูงหรือต่ำเกินไป 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การเคลื่อนไหวร่างกายช่วยให้น้ำตาลในเลือดถูกนำไปใช้เป็นพลังงาน และยังช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดด้วย การเดินวันละ 20-30 นาที หรือการออกกำลังกายเบาๆ เช่น ยืดเหยียด รำไทเก๊ก หรือว่ายน้ำ เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับผู้สูงวัย 3. ตรวจวัดระดับน้ำตาลอย่างสม่ำเสมอ การตรวจวัดน้ำตาลในเลือด ช่วยให้เรารู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆ หากพบว่าน้ำตาลสูงเกินไป สามารถปรับอาหารและกิจกรรมได้ทันเวลา นอกจากนี้การไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพประจำปี ยังช่วยให้เราได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม 4. ดื่มน้ำให้เพียงพอ และพักผ่อนให้เพียงพอ น้ำช่วยล้างของเสีย และรักษาสมดุลของร่างกาย การนอนหลับให้เพียงพอ ช่วยให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้น การพักผ่อนที่เพียงพอยังช่วยลดความเครียด ซึ่งความเครียดสูงก็สามารถทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นได้ 5. ปรับพฤติกรรมเพื่อสุขภาพระยะยาว การงดบุหรี่และจำกัดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ช่วยลดความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนของเบาหวาน และยังส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด การสร้างกิจวัตรประจำวันที่ดีต่อร่างกายและจิตใจ เป็นสิ่งสำคัญที่ทำได้ตั้งแต่วันนี้จำไว้ว่าการดูแลเบาหวานไม่ใช่เรื่องยากเกินไป แต่เป็นเรื่องของความตั้งใจและความสม่ำเสมอ เพียงเริ่มจากการปรับพฤติกรรมเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เราก็สามารถมีชีวิตที่สุขภาพดี ไม่ต้องวิตกกังวล และใช้ชีวิตวัยเกษียณอย่างมีความสุข อย่ากลัวว่าการดูแลตัวเองจะยากเกินไป เพราะทุกขั้นตอนเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้ จะเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับสุขภาพในวันพรุ่งนี้ 3. โรคกระดูกพรุน เสริมความแข็งแรงก่อนล้ม คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาที่เรามีอายุมากขึ้น กระดูกจะเริ่มบางและเปราะง่าย การเดินสะดุดหรือล้มเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้กระดูกหักได้โดยไม่ทันตั้งตัว โรคกระดูกพรุนจึงเป็นภัยเงียบที่หลายคนไม่รู้ตัวจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุ กระดูกของคนเราจะสูญเสียมวลกระดูกอย่างช้าๆ เริ่มตั้งแต่อายุ 40 ขึ้นไป และเมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ การสลายตัวของกระดูกมักเร็วกว่าการสร้างใหม่ โดยเฉพาะผู้หญิงหลังวัยหมดประจำเดือนที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง สัญญาณเตือนที่ควรสังเกต หลังค่อมหรือสูงต่ำไม่เท่ากับเดิม ปวดหลังหรือเอวเรื้อรัง กระดูกหักง่าย แม้จากการล้มเพียงเล็กน้อย วิธีป้องกันและดูแลกระดูกเบื้องต้น อาหารที่ช่วยเสริมความแข็งแรง รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น นม โยเกิร์ต ชีส ปลาเล็กปลาน้อย และผักใบเขียว เพิ่มวิตามินดีจากแสงแดดตอนเช้า หรือรับประทานอาหารเสริมตามคำแนะนำแพทย์ โปรตีนก็สำคัญ เพราะช่วยสร้างมวลกระดูกและซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ออกกำลังกายเสริมความแข็งแรง เดินวันละ 20-30 นาที ออกกำลังกายแบบ weight training เบาๆ เช่น ใช้ยางยืดยกน้ำหนัก หรือทำท่า squat เบาๆ ฝึกการทรงตัว เช่น ยืนขาสลับ หรือโยคะง่ายๆ เพื่อลดความเสี่ยงล้ม เลี่ยงพฤติกรรมที่ทำลายกระดูก ลดการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการนั่งนิ่งนานเกินไป เพราะทำให้กระดูกอ่อนแอ ตรวจสุขภาพกระดูกเป็นประจำ การตรวจความหนาแน่นของกระดูก หรือ Bone Density Test ช่วยให้รู้ว่ากระดูกเราแข็งแรงเพียงใด หากพบกระดูกพรุน แพทย์อาจให้ยาเพื่อชะลอการเสื่อมของกระดูก แม้กระดูกจะเสื่อมตามวัย แต่เราไม่ต้องปล่อยให้มันอ่อนแอ การปรับพฤติกรรมเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การกินอาหารที่เหมาะสม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และหมั่นตรวจสุขภาพ จะช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ และลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ 4. โรคหัวใจและหลอดเลือด ดูแลหัวใจให้แข็งแรง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้สูงวัยหลายคนถึงป่วยด้วยโรคหัวใจโดยไม่ทันตั้งตัว โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นโรคที่พบได้บ่อยในวัยเกษียณ และเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง เช่น หัวใจวาย หรือเส้นเลือดในสมองอุดตัน ซึ่งอาจส่งผลต่อชีวิตประจำวันและความสุขของเราได้ หัวใจของเราคืออวัยวะสำคัญที่ทำงานตลอดเวลาเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกาย ถ้าเราไม่ดูแลให้ดี ปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างอาจค่อยๆทำลายหัวใจโดยที่เราไม่รู้ตัว เช่น ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง เบาหวาน น้ำหนักเกิน ความเครียด และการสูบบุหรี่ สัญญาณที่ควรระวัง เจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอกเวลาเดินหรือออกแรง เหนื่อยง่ายกว่าปกติ หรือหายใจไม่สะดวก ใจสั่นหรือเต้นเร็วผิดปกติ ขาบวมหรือเท้าบวมโดยไม่ทราบสาเหตุ แม้สัญญาณเหล่านี้จะไม่ปรากฏทุกคน การตรวจสุขภาพประจำปี และพบแพทย์ตามคำแนะนำเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้เราเตรียมตัวและป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้ วิธีป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดเบื้องต้น กินอาหารเพื่อหัวใจ ลดอาหารที่มีไขมันส่ำตัว และไขมันทรานส์ เช่น ของทอด เนย และขนมอบ เพิ่มผัก ผลไม้ ธัญพืชเต็มเมล็ดและปลาที่อุดมด้วยโอเมก้า 3 ลดการทานเค็มและน้ำตาลเพื่อควบคุมความดันและน้ำหนัก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เดินวันละ 30 นาที หรือทำกิจกรรมเบาๆ เช่น ว่ายน้ำ โยคะ หรือปั่นจักรยาน การเคลื่อนไหวช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ทำให้หัวใจแข็งแรง และช่วยควบคุมน้ำหนัก ตรวจเช็คสุขภาพเป็นประจำ วัดความดันโลหิตและคอเลสเตอรอล ตรวจน้ำตาลในเลือดและไขมันในเลือดตามคำแนะนำแพทย์ การตรวจพบความเสี่ยงตั้งแต่เนิ่นๆช่วยรักษาได้ง่ายและป้องกันโรคร้ายแรง
ดูแลจิตใจและบริหารความเครียด ความเครียดสะสมสามารถทำให้ความดันสูงขึ้น และหัวใจทำงานหนัก ลองทำสมาธิ ฟังเพลงที่ชอบ พูดคุยกับเพื่อน หรือเข้ากิจกรรมทางสังคมเพื่อผ่อนคลาย การหัวเราะและความสุขใจ ช่วยให้หัวใจแข็งแรงไม่แพ้การออกกำลังกาย งดบุหรี่และจำกัดแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ทำลายหลอดเลือด และเพิ่มความเสี่ยงหัวใจวาย แอลกอฮอล์มากเกินไปก็เพิ่มความดันและไขมันในเลือด การลดหรือเลิกพฤติกรรมเหล่านี้ทำให้หัวใจปลอดภัยมากขึ้น แม้โรคหัวใจและหลอดเลือดฟังดูน่ากลัว แต่ด้วยการปรับพฤติกรรมเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การกินอาหารที่ดีต่อหัวใจ การเคลื่อนไหวร่างกาย การตรวจสุขภาพ และการดูแลจิตใจ เราสามารถลดความเสี่ยงและมีหัวใจที่แข็งแรงไปอีกหลายปี การดูแลหัวใจไม่ได้หมายถึงต้องทำเรื่องยาก แต่เริ่มจากความใส่ใจตัวเองทุกวัน การใส่ใจสุขภาพหัวใจคือการให้ของขวัญที่มีค่า และเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตวัยเกษียณที่มีสุขภาพดีและมีความสุข
5. โรคสมองเสื่อม รักษาความจำและความคิดให้สดใส คุณเคยสังเกตไหมว่า บางครั้งลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่น ลืมว่าวางแว่นตาไว้ที่ไหน หรือจำชื่อเพื่อนเก่าไม่ค่อยได้ นี่อาจเป็นสัญญาณเล็กๆ ของการเริ่มเสื่อมสมอง แต่ไม่ต้องตกใจ เพราะยังมีวิธีป้องกันและชะลอความเสื่อมได้ โรคสมองเสื่อม โดยเฉพาะอัลไซเมอร์ เป็นโรคที่เกิดขึ้นช้าๆ เมื่ออายุมากขึ้น ความจำ ความคิด และการทำกิจกรรมประจำวันอาจเริ่มลดลง หากไม่ดูแลอาจกระทบต่อชีวิตประจำวันและความมั่นใจของตัวเอง แต่ข่าวดีก็คือ การฝึกสมองและดูแลร่างกายตั้งแต่วันนี้ สามารถช่วยให้สมองแข็งแรง และความจำสดใสได้นานขึ้น 1. กระตุ้นสมองอย่างสม่ำเสมอ การอ่านหนังสือ เขียนบันทึก หรือเล่นเกมฝึกสมอง เช่น จับคู่ตัวเลข หรือคำศัพท์ จะช่วยให้สมองได้ออกกำลังกาย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาใหม่ หรือเรียนทำงานฝีมือ จะช่วยสร้างเส้นทางสมองใหม่ ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างเซลล์สมองแข็งแรงขึ้น 2. ออกกำลังกายเพื่อสมอง ร่างกายและสมองมีความสัมพันธ์กัน การเดินช้าๆวันละ 20-30 นาที หรือทำโยคะเบาๆ จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังสมอง ทำให้เซลล์สมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารเพียงพอ นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยลดความเครียดและเพิ่มความสุข ทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้น การพักผ่อนที่เพียงพอจึงสำคัญพอๆกับการฝึกสมอง แม้โรคสมองเสื่อมอาจเป็นสิ่งที่น่ากังวล แต่ด้วยการออกกำลังกายสมอง ฝึกความคิด เรียนรู้สิ่งใหม่ และดูแลร่างกายและหัวใจอย่างสม่ำเสมอ คุณสามารถชะลอความเสื่อมของสมองได้ และยังสามารถใช้ชีวิตในวัยสูงอายุอย่างมั่นใจ สนุกสนาน และมีความสุขได้ การดูแลสุขภาพในวัยสูงอายุ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือซับซ้อนเกินไป แต่เป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ และความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ รอบตัวเรา การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ วันนี้ อาจสร้างผลลัพธ์ใหญ่ในวันข้างหน้า เช่นการเลือกอาหารที่ดีต่อหัวใจ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หรือการพักผ่อนให้เพียงพอ ล้วนเป็นสิ่งที่ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายและสมอง ผู้สูงวัยหลายคนอาจคิดว่า โรคเหล่านี้เป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความจริงคือ เรายังสามารถป้องกันและลดความเสี่ยงได้ ด้วยการรับรู้และปฏิบัติอย่างถูกต้อง การตรวจสุขภาพประจำปี การสังเกตสัญญาณร่างกาย และการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน เป็นเกราะป้องกันโรคที่ดีที่สุด นอกจากนี้สุขภาพกายที่ดียังสัมพันธ์กับสุขภาพใจ หากเรามีพลังในการเคลื่อนไหว มีความสุขในการใช้ชีวิต มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อครอบครัวและเพื่อนฝูงได้ การป้องกันโรคก็จะง่ายขึ้น การออกกำลังกายเบาๆ การทำกิจกรรมทางสังคม และการฝึกสมอง จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราแข็งแรงไปพร้อมกัน อย่าลืมว่า อายุที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นโอกาสในการเริ่มต้นดูแลตัวเองอย่างจริงจัง การเรียนรู้เรื่องโรคที่มักเกิดในผู้สูงอายุ และการรู้วิธีป้องกันเบื้องต้น จะช่วยให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข สุขภาพดี และสามารถทำสิ่งที่รักได้อย่างยาวนาน สุดท้ายนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ทันที เช่น เดินทุกวัน ทานอาหารครบหมู่ ตรวจสุขภาพ หรือเล่นกิจกรรมฝึกสมอง สิ่งเหล่านี้เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ จะสร้างชีวิตที่ยืนยาว แข็งแรง และเต็มไปด้วยความสุขได้อย่างแท้จริง คุณพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้ชีวิตวัยเกษียณของคุณ เต็มไปด้วยสุขภาพ ความสุข และความมีคุณค่า